เอาพี่น้องครับผมมีพี่น้องหลายท่านหลายคนนะครับผมเนาะว่าอยากได้เต็มใบนะครับผมเนาะ ขอเต็มใบขอสองใบนะครับผมทั้งใบเก่าใบใหม่เด้อว่าสันแอดนะครับผมเนาะอ่ะเพราะว่าบางครั้งนะครับผม บางวันอาจจะบ่ได้เข้ามาเบิ่งนะครับผมเนาะหรือว่าบางวันอาจจะลืมนะครับผมอาจจะบ่เห็นอาจจะบ่ทันนะครับผมเอาให้แคปไว้นะครับผมหรือว่าแชร์ไว้เด้อพี่น้องเด้อแชร์ไปขึ้นหน้าเฟซหน้าเพจไว้นะครับผมเนาะเพราะว่าจะได้บ่ลืมนะครับผมให้เต็มไว้ใบไปเลยนะครับผมถึงวันที่สิบห้าครับผม อันนี้เป็นใบเก่าเด้อพี่น้องโอ้ใบใหม่เด้อพี่น้องเด้อใบใหม่ที่เข้าดีๆมากๆครับผมเนาะอันนี้ใบเก่านะครับผมพี่น้องครับผมใบเก่านะครับ ที่ก็เข้าดีครับผมอ่าสามงวดเข้าห้างวดเอาห้างวดเข้าสามงวดจังซี่ครับผมเนาะเอาไปดูกันนะครับผมไปเปรียบเทียบใส่กันเด้อพี่น้องเด้อถ้ารอบไหนมันตรงกันนะครับผมถ้ารอบไหนมันตรงกันเฮาก็ค่อยจัดหนักๆได้นะครับผมสำหรับคนงบหลายนะครับผมเห็นบ่ รอบที่ผ่านมาวันวันศุกร์กันบ่ครับผมวันศุกร์นะครับผมเจ็ดห้านะครับผมเนาะอ่าใบเก่าก็ได้เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับผมมันชนกันก็ค่อยจัดหนักได้นะครับผมถ้าผู้ใดงบหลาย ถ้าผู้ใดงบหน่อยนะครับผมเนาะถ้ารอบใดมันบ่ตรงกันเฮาก็ค่อยมาจัดใบใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอาใบใหม่สถิติดีกว่านะครับผมเนาะพี่น้องถ้ามันตรงกันเฮาก็ไปจัดหนักๆกันได้นะครับผมเนาะเอาตามนี้พี่น้องครับผมเนาะอ่าให้ทั้งสองใบไปเลยนะครับผมเต็มๆใบไปเลยนะครับผมเนาะบางคนอาจจะบ่เห็นนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม